คู่ปรับเขาเจอกันเลยสั่งได้ ช่วงน้ำหลากพี่ป๊อปเป็นห่วงสาริกา ยืนเฝ้าไม่ห่างดูแลตลอด ป๊อปคนเดียวที่สั่งแล้วสาเชื่อ
ไม่ต้อง
สาอย่ามาแถวนี้เข้าไปเลยอันตรายน้ำมันเยอะ ดูสิครับเชื่อไม่เชื่อ มองหน้าแล้วก็รีบเดินเข้าไป
ตรงกลางเลยนะ ไปเร็วนู่น
และนี่ก็คือคลิปน่ารักของพลายสาริกากับพี่ป๊อปนะครับ ขอขอบคุณคลิปนี้จากลุงหมูแล้วก็ป๊อปเพื่อนช้างนครนายกนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ